สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแชมป์พระเครื่องขั้นเทพได้นะครับผม ลองดูนะครับ ชอบองค์ไหนอะไรยังไงทักถามได้นะครับ เจอกันองค์แรกเลยนะครับผม องค์นี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะครับ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าองค์นี้นี่ครับ ข้างในเป็นตะกรุดนี่ครับ เห็นไหมครับ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าองค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตะกรุดอันใหญ่มากเลยครับ อันโคตรใหญ่ครับโคตรหนักเลย ตั้งบูชาได้ครับนี่ครับ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าองค์นี้ครับ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นตะกรุดเก่าๆครับ ปลายแหลมๆไม่ทราบที่ครับ หลวงปู่เอี่ยมว่าไม่แน่ใจนะครับ องค์นี้ นี่ครับเห็นไหมครับ องค์นี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ ตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เห็นไหมครับ ชัดๆชัดๆหน่อยครับ นี่ดูรักเก่าๆ องค์นี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดคู่ครับ ไม่ทราบว่าขายเป็นหลวงพ่ออะไรครับ องค์นี้เห็นเก่าดีครับเนี่ย ตะกรุดคู่องค์นี้นะครับ ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ วันนี้จะเน้นเครื่องรางหน่อยนะครับผม อันนี้ฝังมุกครับ หลวงปู่บุญ ตะกรุดครับหุ้มด้วยมุกมั้งครับเนี่ย ตะกรุดหลวงปู่บุญ องค์นี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ ตะกรุดหลวงปู่บุญอันนี้นะครับ องค์นี้เป็นอ่าสร้อยกระดูกนะครับ เม็ดใหญ่อยู่นะครับ เม็ดใหญ่นะ ยาวนะครับ สร้อยกระดูกครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่ออุตตมะครับ น่าจะเป็นกระดูกกำช้างใช่ไหมที่เขาเล่นกันนะครับ หลวงพ่ออุตตมะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ กระดูกกำช้างอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ได้ของหลวงพ่ออุตตมะกาญจนบุรีนะครับ อันนี้เป็นสร้อยอ่า ของขุดนะครับ ของขุดนะครับ ของ นี่ครับ นั่นของลพบุรีไหมหรือของทางใต้ของท่อมครับ ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทแล้วกันเช่นกันนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ สร้อย เส้นนี้นะครับ ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ ก็ทำมาอย่างดีเลยครับ แม็กมาอย่างดีเลย ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ สร้อยหิน อ่ะ สร้อยหินเนี่ยครับ ยุคทวารไหมครับ องค์นี้เป็นตลับสีผึ้งครับ นี่ครับ เห็นชัดๆก่อน องค์นี้ตลับสีผึ้งห้ารอบ หกสิบ ปี หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ข้างในมีตะกรุดมีพระขุนแผนครับ องค์นี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เจ็ดร้อย บาทนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เป็นตลับสีผึ้งนะครับ ข้างในมีขุนแผนนะครับ ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทมาครับ เจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ตลับสีผึ้งนะครับพี่ นี่ครับ เป็น พิมพ์หน้าปกครับ มีรอยจานเล็กๆเนี่ยครับเห็นเงาๆไหมครับอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ข้างในมีพระสี่องค์ครับผม เป็นเนื้อเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านเนื้อผงข้างในพวกนี้ มีสีผึ้งนะครับใครใส่ไว้ก็ไม่รู้ หลวงพ่ออะไรไม่รู้ครับแต่ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับตลับสีผึ้งอันนี้ครับจริงแกะออกมามามาล้างๆแล้วก็หาที่ได้นะ ว่าหลวงพ่ออะไร อันนี้มีดหมอครับ มีดหมอเป็นพิมพ์ฤาษีครับลงทองครับมีดหมอชาตรีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี้ขอไว้ที่เอาเก้าร้อยบาทเช่นกันนะครับเก้าร้อยบาทนะครับเห็นชัดไหมครับ เนี่ยมีดหมอชาตรีนี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ย อ่อนๆนะก็แข็งอยู่นะครับวัดท่าซุงสามห้าครับขอไว้ที่เก้าร้อยบาทแล้วกันนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ มีดหมอชาตรีครับ สนใจยังไงโอ้ลืมบอกเบอร์โทรเลยสนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าได้เลยนะครับ <coughs> หรือ add ไลน์อันนี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ก็ขึ้นเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลย อย่าลืมโทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าเลยนะครับอันนี้เป็นพระบูชานะครับประมาณกี่นิ้วเนี่ย หน้าฐาน สองนิ้วกว่า เป็นพระเนื้อเทียนชัยนะครับ <coughs> เป็นพระเนื้อเทียนชัยนะครับ ใต้ฐานฝั่งขุนแผน แผนพิมพ์เล็กครับ นี่ครับองค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพระบูชาเนื้อเทียนชัยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจอย่าลืมโทรมาที่ได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ อันนี้เป็นตะกรุดเชือกครับ ข้างในเหมือนเป็นหนังเลย นี่ครับลงรักไม่ทราบที่ครับเอาเจ็ดร้อยบาทครับ ตะกรุดอันนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับลงทองครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมเลยครับไปใช้งานได้เลยขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับตะกรุดดอกนี้ไม่ทราบที่นะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนทราบที่นะครับ นี่ อันนี้ตะกรุดสายคาดเอวครับมีรอยจานด้วยครับ หลวงปู่บุญนะครับเป็นเนื้อผงยานะ ตะกรุดสายคาดเอวรอยจานหลวงปู่บุญนะครับองค์นี้ นี่นะครับชมได้นะครับองค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตะกรุดสายคาดเอวได้มาได้ สามดอกนะครับเนี่ย ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อชินนะครับพิมพ์ยอดขุนพล นี่ครับ ขุนแผนหรือยอดขุนพลนี่ครับเนี่ย <coughs> เนื้อชินเงินนะครับขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมครับอันนี้ไม่ได้คาบเลยนะครับคาบกาวนะครับกาวที่เขาเลี่ยมติดพลาสติกไง ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับพระยอด พระเนื้อชินชินเงินยอดขุนพลหรือขุนแผนเนี่ย ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับองค์นี้เลี่ยมพลาสติกเหมือนกันไม่ทราบที่ครับขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับคลิปมาคลิปไว มาไวนะครับผมลงคลิปไม่ค่อยนานครับสนใจอย่าลืมโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์หกห้าห้าเจ็ดสี่สองศูนย์หนึ่งเก้าได้เลยนะครับผมดูนะครับอย่าลืมโทรมานะครับย้ำอีกทีนะครับศูนย์หกห้าห้าเจ็ดสี่สองศูนย์หนึ่งเก้าหรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมบอก อี พี นะครับดูจาก อี พี ที่เท่าไหร่ขอบพระคุณมากนะครับ